ขัดเกลาไม้ลาย ไม้ที่จะมาเป็นท่อนขา ก็จะประมาณท่อนขาของผู้ใหญ่ อ่าช่างของเขาก็จะเลือกในส่วนที่เป็นเส้นโค้งๆของไม้ อ่าเพื่อที่ขาของเขาจะไม่ตรงเกินไป อย่างสวยงาม นี่ขาที่หนึ่ง วิธีการใส่ขาของช่างก็จะมีเจาะดุมดุมก็จะมีเจาะทั้งสามช่องเลยทั้งสามขา อ่าหลังจากนั้นก็เตรียมขาแล้วก็ใส่กาว ใส่กาวขาวของเราเขาก็จะใส่ลงไปเลย อ่าเขาใส่ ใส่แล้วก็ปรับให้ได้ตามขนาดตามความเหมาะสมแล้วก็จะใส่ที่เลื่อย แล้วก็ตามด้วยกาวร้อนค่ะ แบบนี้เลย อ่าปรับขาของเขาก็ เอ็นออกประมาณรอบนอกอยู่ที่สี่สิบห้า
ก็จะมีใส่ค้ำขาด้วยแผ่นหันแว่น ก็เป็นตัวล็อกขาให้ขาแน่นเพิ่มความแข็งแรงอีก อีกครั้งหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลย ก็ล็อกด้วยเกลียวสองนิ้วเหมือนเดิม
เฮ้ยนะโตใหญ่โตหนักนี่โตขาดุมโตไม้ ดุมขาโต๊ะค่ะ ด้านนี้ก็คือใส่แผ่นรองหน้าโบมค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านล่างข้างบนเป็นโบมโบราณก็คือหน้าโต๊ะโบมค่ะ
เช็ดน้ำก่อนให้สะอาด
นี่เขา โบมเก่าๆก็ใส่น้ำเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยไป
เยี่ยมแผ่นใหญ่
อันนี้
แผ่นใหญ่เลยแผ่นหนาเลย
อืม โอ้
ไม่แต่เขียน
นี่ข้างหน้า
แผ่นใหญ่แผ่นแผ่นเดียว
ในข้างหลัง อ่าโอ้ยอ่ะยก เออวิธีการของเขา อ่า โอ้ยโต๊ะ
เอาไป
เอา มาอีก นี่ โอ้โห
หักจริงๆ ปึ๊บ
อ่ะหมุนมาดูโอ้ยโต๊ะ โต๊ะดุม ดุมตอไม้แดง
ไม่รู้นะ
หน้าโต๊ะโอ้ยจะเป็นโต๊ะกาแฟหรือโต๊ะ
โอ้ใหญ่มาก
โต๊ะนั่งเก้าอี้สองตัวสามตัวสี่ตัวได้เลย
ตัวนี้ หกสิบห้า หกสิบห้าคูณหกสิบห้าโอ้
ชิ้นนี้โอ้โหโบมชิ้นนี้กว้างใหญ่
ใหญ่ หกสิบห้าคูณ
หกสิบห้าคูณหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ